70เท่าไหร่
80
ไม่อร่อยละ
85
บอก ไปกาแฟกระป๋องเท่าไหร่
12 15 บาท เดี๋ยววันรอผัวมาก่อนเดี๋ยวกินกาแฟกระป๋อง
เออ
แหมมันก็ซื้อประสบการณ์ชีวิต
อืม อย่าบ่อย เฮ้ยใช้ได้นะไม่หวาน
อืม ใช่รสชาติกำลังดีเลย
ไม่หวานไม่หวาน อืม
จริงเหรอ
ดูดไปเยอะๆสิ
ไม่หวาน
ช่วยกันกิน
ไม่มันอันนี้เหรอมันแบบ
มันขมขมดี
เออหนูว่ารสชาติเนี้ย
มันดีกว่า
รสชาติเนี้ยเหมือนกาแฟกระป๋อง
กำลังดี
แสดงว่าเขา
<laughs> มันขมขม
ทำแบบกาแฟสดแบบดีกว่า
พี่ชอบกาแฟอย่างนี้นะขม
เจ๊ไปซื้อดิ
ไม่เอา กินแล้วกินมาแล้ว
เอาป่ะพี่
ฉันเหรอเอา70ก็เอาวะ
เออ
85
ฮะ85แก้วนี้นะ85
เออ 85
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
คาปูหรือเปล่า
คาปู
เอา
ตังมาสิ เดี๋ยวเอาให้ก่อนยังไม่จ่ายตังค์เลย
โอ้โอ้ลืมไปลืมไปไม่เป็นไรยังไม่รีบกินมาแล้ว <laughs> กินมาแล้ว
ก็กินมาแล้วไก่พี่ก็กินมาแล้วพี่ถึงไม่กล้ากินไง
เออเนาะเออลืม
เพราะว่าพี่ชงกาแฟร้อนกินแล้วไง
ลืมลืมลืมโทษโทษโทษเออลืมไปเลยอ่ะ ตายละเป็นคนที่ลืมเนาะ
อร่อยพี่หอมหวานอร่อยอ่ะ
อืม ไม่หวานไม่หวานไม่หวานมากอืม
เหรอ คุ้มใช่ไหมคุ้มกับที่เสียไป
อืมอืมอืม
ไม่ชิมเมาป่ะ
ก็รออยู่เนี่ย
ก็เอาหลอดมาสิอ่ะ
หลอดอยู่ในไอเนี้ยถุงไอ้นั่นน่ะ
นี่ ฉันเอาให้
หลอดของใครของมันนะพี่ไก่ห้ามควบ3หลอดนะ
จะบ้าเหรอคนที่ไหนมันจะดูดทีละสามหลอด
พี่นั่นแหละ
เจ๊เองแหละ
อันไหนอันนี้
ของนี้ของพี่อันนี้
เออ ลองชิมดูดิว่าใช่ป่ะสมควรที่จะไปซื้อให้ป่ะ
เฉยๆ
เอองั้นไม่ต้องละ
อุ้ยแต่ก็อร่อยดีมันหอมดีเนาะ
อืม
ไม่ต้องไอพี่โป๊เอาหลอดมันออกไปเลยมันหลอดมันไม่เอาละ
เออเอาออกไปเอาออกไปไม่กินแล้ว แค่ชิมเฉยๆไม่ได้แบบ
อ๋อพี่โน่เลย
ใครเรียก เอ๊ะทำไมแถวนี้เขาไม่ขายของกันหรือไงเนี่ยมันตั้งไว้ทำไมเนี่ยฮะ
เขาขายบนไอ้นี่ไงร้าน
โอ้ขี้เกียจสลันยาว
เขาขายตอนกลางคืน
ชอบหลับกลางวันนะพวกเนี้ย
อะไร มาแล้วมาแล้ว
ใครมา
น้องอัน
อ้าว
พี่อันนั่งหน้าค่ะ
ไส้กรอกไม่มีกินหมูไปก่อนนะ
เอาอ่ะเอาคืน
เอา เอาเอาเอา
เออ
หมูอร่อยนะ
เอาเห็นแล้วว่าน่ากินมาก
ไส้กรอกไม่ได้
เอาไว้หลัง
เลย
ขาย
รถอะเอาไว้บนหัว
พี่อันมีข้าวเหนียวไหม
มีพี่ปูไลน์บอกปูยัง
เออ
เออ
ยัง
อ้าว
เอานึกว่าอยู่ด้วยกัน
เออ
เปล่าไม่ได้อยู่ พี่ก็ลืม
จริงเหรอ โทรหาเลย
พี่เอาข้าวหน่อยดิดีมากเลยอ่ะ
อืม
อื
อร่อยนะเจ้าเนี้ย
โทรหาน้องปูก่อน
ให้ไก่กินด้วยไก่เมื่อวานเสียดายไก่ไม่ได้ไปอ่ะ
อ๋อน้องปูถามพอดีเลยมาถึงยัง
ไม่มา
ถึงแล้ว
ก็บอกว่ารอน้องปูอยู่
สวยอะจ๊ะ เกงสีส้ม
สวยนี่ไม่ใช่ฉันใช่ป่ะกางเกง
ไม่นั่งหน้าหรอ ไม่นั่งหน้ากันหรอ
มามามาปู
พี่แอนน่ะ
เห็นอันตูดใหญ่เหรอ
เขาเห็นกันหมดอ่ะ นี่อะไรนะ ไก่เอ๊ะ
หมูมันจะมีหมู
โอ้ยหมูสามชั้น
เนื้อหมูกับหมูสามชั้นแล้วผสมกัน
โอ้อากินละเอาหมูยำได้ไหม
ไม่กินเหรอ
ไม่ฉันกินมาแล้ว
หมูสามชั้นไม่กินเหรอ
กิน
แล้วก็ทำแล้วทำ
นึกว่าไม่กิน
เอาเข้าไปดิ
เจ๊ หกหมดละ
กินเลยกินเยอะ
เดี๋ยวเขามาไล่แล้วน่ะ น้ำมันก็ไม่เติมเขาซื้อกาแฟแก้วเดียวเอง เจ๊ไปขี้เขายังอ่ะ
เดี๋ยวไปที่เลยแหละ
เออเจ๊ไปห้องน้ำก่อนเลยนะ เดี๋ยวขึ้นทางด่วนแล้วมันลงยากนะ
มันไม่มีแล้วนะ
ไม่พอขึ้นทางด่วนจ่ายเงินปุ๊บนะรับรองปวดจี่
กำลังเดินข้าม กำลังเดินข้ามพานลอยมาดูด้วย
ใครอ่ะ
น้องปู
ปู อร่อยไหมออย
อืม
พี่
แต่ถ้า
ร้านเนี้ยอร่อย
กินถั่วปะ
เป็นลูกชิ้นกุ้งนะอร่อยกว่านี้นะ
เออมันไม่ขายไงพี่ก็ถามป้าที่ขายหมูนี่แหละเขาอยู่ติดกัน
เอาปะถั่ว
ไม่เอา พี่โทรมา
ว่า
บอกว่าอะไรวะ ที่เขาไม่มีที่เปิดนมบอกไม่เป็นไรบ้านครูน้อยคงมีแหละ
<laughs>
แล้วก็
นะถ้าไม่มีอ่ะ
ไอ อุปกรณ์ป้ายอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีดิพี่ว่า
มันต้องมีอ่ะฟัน
ถ้าไม่มีเราก็ใช้มีดปลายแหลมไง
ก็ใช้ฟันพี่ไก่อ่ะ
ใช้มีดปลายแหลมได้
อืม
ใช่ปะทำไมไม่เคยทำหรอ
อืมไม่เคยอ่ะ
อะไรเนี่ย
พี่ไก่
อืม
ดูคนไม่หิวดิ
ไม่พูดไม่จาฉันว่าหมดไปแล้ว3 ถุง
อะไร
รู้
อันดูดิพวกนี้มันว่ามันชอบอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ไม่มีปากไม่เสียงเลยนะ